สวัสดีครับ ผม Thewa ATV ครับคลิปนี้ก็มาอยู่ที่ JK Adventure ที่แก่งกืดแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราเอา Konik Z200 นะครับนี่แหละครับโปรโมชั่นมาจะส่งให้ลูกค้าที่สนามเช่านะฮะลูกค้าก็ จัดมา3คันนะครับ เป็นสีแดง 2 คัน สีส้ม 1 คัน เอาไปปล่อยเช่าให้นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะมีล่องแก่งด้วยนะครับผมที่นี่ก็มีครบๆเลยนะครับ ใครที่มาเที่ยวนะครับ ก็แวะมาใช้บริการได้นะครับ ก็ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับที่ JK ครับ JK Adventure นะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีของตัว Konik Z200 เนี่ย ข้อดีของเขานะครับ คือเครื่องยนต์ค่อนข้างเหนียวและทนทาน เกียร์นี่บอกเลยว่าทนมากๆครับ จะปัญหาจุกจิกพวกเรื่องเกียร์แตกมีปัญหาไม่ค่อยมีนะครับ ผมแต่ทำมานะครับ 3-4 ปียังไม่เคยเจอนะครับ ปัญหาเกียร์แตกคันหนึ่งผมยังไม่เคยเจอนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดการันตีได้เลย แล้วเครื่องยนต์ของเขา 199 ซีซีเต็มนะครับ ถือว่าแรงนะครับ แรงสุดในคลาส200 เลย ผมกล้าพูดได้เลยนะฮะ เพราะว่าผมใช้มานะครับ ทดสอบมาแล้วนะครับ อย่างยาวนานนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ก็ณตอนนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ ได้แก่สีดำเขียว แล้วก็สีแดงกับสีส้มนะครับ มี 3 สีครับ ตัวปี 2024 นะครับ ถ้าลูกค้าใดนะครับที่สนใจก็มีราคาโปรโมชั่นณตอนนี้ครับ ปีใหม่นะครับ เพียง 79,900 บาทถ้วนนะครับ จากปกติแล้ว 84,900 บาทนะครับ ก็ลดลงมานะครับ ประมาณ 5,000 บาทนะครับ ถ้าท่านใดลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0990836264 ผม Thewa ATV ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ ล่องแก่ง นี่มาดู ถ่าย เราผ่านเสร็จแล้ว นี่เลย นะก็จะมีล่องแก่ง ไว้รับนักท่องเที่ยวนะครับผมใครอยากมาใช้บริการ เห็นไหมนู่น แม่จ๋า โอ้ยทองเต็มเลย ทองเต็มเลยพุ่งไปไหนพุ่งพุ่งพุ่ง
พอยังพอแล้วใช่ไหม
โอเค